ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่สามสองนะครับ ต้นทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีกรุงเทพนะครับ กำลังจะวิ่งผ่านสถานีต้นสำโรงครับ ทำขบวนมาโดยรถจักรฮิตาชินะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นฮิตาชิหมายเลขอะไรนะครับ สี่ห้าสองสองครับ ผ่านไปแล้วเรียบร้อยครับสำหรับขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ ขบวนที่สามสองนะครับต้นทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีกรุงเทพนะครับ วันนี้ทำขบวนมาโดยรถจักรฮิตาชินะครับหมายเลขสี่ห้าสองสอง รถจักรคันโปรดของช่องเพชรนครปฐมสเตชันนะครับ เดี๋ยวก็จะวิ่งผ่านสถานีท่าแฉลบ สถานีนครชัยศรีสถานีวัดงิ้วราย ป้ายหยุดรถคลองมหาสวัสดิ์สถานีวัดสุวรรณ แล้วก็จะเข้าจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีศาลายานะครับ เป็นสถานีต่อไป แล้วเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ